สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาพบกับมันแมทของเราอีกเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเอ่ยไปแล้วนะครับเรื่องการอ่านเวลา การเปรียบเทียบเวลานะครับวันนี้นะครับเราจะลองมาทดสอบความรู้กันซิว่าถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยเห็นตารางเวลาเนี่ยเราจะสามารถอ่านตารางเวลาได้ไหมนะครับตารางเวลาคืออะไรนะครับก็คือตารางที่เขาบ่งบอกเวลานักเรียนจะเห็นในกรณีที่เราไปขึ้นรถโดยสารนะครับหรือว่าเราเนี่ย ไปขึ้นเครื่องบินนะครับหรือว่าตามสถานที่ขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่า จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เวลานั้นถึงเวลานั้นอะไรประมาณนี้ครับยังไงแล้วนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านตารางเวลากันนะครับนักเรียนคงจะพร้อมแล้วนะครับครูพูดเร็วไปหน่อยนึงเนาะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปเรียน รู้กันในคลิปเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนไปท่องเที่ยวกันนะครับเนาะ แบบนี้นะครับเนาะดูซิอันนี้คือตารางเดินรถนะนักเรียนตารางเดินรถของจังหวัดต่างๆเนาะ ถ้านักเรียนไปยังขนส่งเนี่ยครับนักเรียนจะเจอตารางแบบนี้นะครับแต่ละ สาขาหรือว่าแต่ละที่นะครับก็จะมีรูปแบบตารางที่แตกต่างกันไปนะครับตารางแบบนี้มีประโยชน์อะไรนะครับมีประโยชน์ดูซิสมมติว่าเราจะเดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพหรือว่าเดินทางไปที่ไหนๆก็แล้วแต่นะครับถ้าเราดูตารางรถเป็นแสดงว่าเราจะสามารถคำนวณได้ว่า เราจะไปถึงจุดหมายเวลาเท่าไหร่แล้วก็รถเนี่ยมันเริ่มออกทั้งหมดกี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้คือตารางเดินรถนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตารางแบบอื่นบ้างในการเดินทางนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นตารางการบินนะครับตารางการบินก็จะมีคล้ายๆกับตารางเดินรถนะลูกทีนี้เราก็สามารถใช้ความรู้ที่เราจะร่ำเรียนในวันนี้เนี่ยสามารถดูตารางบินแล้วก็ ตารางของการเดินรถบัสนะครับรถไฟแบบนี้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองไปอ่านค่าตารางกันก่อนเราไปดูว่าตาราง1ตารางเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันซิเด็กๆว่าตาราง1ตารางเนี่ยที่เราจะอ่านค่ามันเนี่ยนะครับเรา รู้หรือยังว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับดูซิด้านบนสุดของตารางเลยอันนี้เราเรียกว่าชื่อตารางนะลูก ชื่อตารางมีไว้ทำไมครับมีไว้บอกว่าเป็นการโดยสารอะไรยังไงนะครับอันนี้เขาบอกว่าตารางนี้เป็นเวลาที่ใช้โดยสารของรถโดยสาร3ชนิดจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และอันนี้นะครับด้านบนคือชื่อแล้วเนาะและอันนี้นะครับที่เป็นตารางแบบนี้นะครับเราเรียกมันว่าตารางประมวลผลนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันมีแถวที่เป็นลักษณะแนวตั้งและแถวที่เป็นลักษณะแนวนอนนะครับ แบบนี้เราเรียกมันว่าแถว นะครับ แล้วก็แถวแนวตั้งนั่นแหละนะครับเราเรียกว่าแถวหรือว่าทางภาษาอังกฤษเรียกว่า row นะครับ row นะrow นะครับทีนี้แถวแนวนอนแถวแนวนอนในลักษณะนี้นะครับเราเรียกมันว่าคอลัมน์เนาะนักเรียนเราเรียกมันว่าคอลัมน์นะครับ เรียกมันว่าคอลัมน์ถ้าในทางภาษาอังกฤษนะครับ ถามว่าแถวแนวตั้งกับแถวแนวนอนเนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ มันจะต้องมีความสัมพันธ์กันยังไง สมมุติว่าแถวแนวตั้งอันนี้นะครับช่องแรกเลยเขาให้ ดูซิว่าจังหวัดที่เริ่มต้นเดินทางถ้าเริ่มจากจังหวัดกรุงเทพเป็นยังไงสมุทรสาครเป็นยังไงสมุทรสงครามเป็นยังไงเพชรบุรีเป็นยังไงนะครับแบบนี้นะครับแล้วแนวด้านขวางนะครับจะเป็นยังไงเนาะเป็นรถปรับอากาศชั้น1ชั้น2แล้วก็รถตู้เอกชนเขาบอกว่า3ชนิดก็คือ3ชนิดนี่เลยนะครับลูก นะครับแล้วทีนี้เราจะอ่านค่ายังไงนะครับเราจะอ่านค่ายังไงสมมุติว่า ด้านในนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าเริ่มจากกรุงเทพมหานคร9นาฬิกา9นาฬิกา30นาทีนะครับจะไปถึงสมุทรสาครถ้าสมมติว่าเราขึ้นรถปรับอากาศชั้น1นะลูกจะไปถึงสมุทรสาคร 10นาฬิกา10นาทีอย่างเงี้ยครับเนาะหรือว่าถ้านักเรียนมีเป้าหมายจะไปสมุทรสงครามจะถึงสมุทรสงครามเวลา 10นาฬิกา55นาทีแบบนี้นะครับแล้ว เราครูลองถามดูว่าในกรณีที่ นักเรียนเดินทางจากกรุงเทพด้วยรถปรับอากาศชั้น1เนี่ยนะครับจากกรุงเทพเวลา 9:30 น.แล้วถึงเพชรบุรีสมมติว่านักเรียนจะไปเที่ยวเพชรบุรี ถึงเพชรบุรีเวลา 11:30 น.คุณครูถามอย่างแรกเลยว่า นักเรียนใช้เวลา เดินทางเท่าไหร่นะครับเราเริ่มนับสิจาก 9:30 น.นะครับ ไป 10:30 น.ไป 11:30 น.เป็นเวลากี่ชั่วโมงลูก2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงคิดยังไงล่ะคุณครูนะครับดูซิเราก็เอาอันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีแป๊บนึงแล้วก็เอาอันนี้มาลบกับอันนี้ใช่ไหมครับเราเอาเวลาปลายทางลบกับเวลาต้นทางจะได้เป็นเท่าไหร่ลูก 11.30 ลบกับ 9.30 เห็นไหมครับ เหลือ 0 11 ลบ 9 เหลือ 2เนี่ยครับเป็นเวลา2 ชั่วโมงแบบนี้นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คุณครูก็เชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถอ่านค่าประมาณนี้ได้เนาะอ่านค่าประมาณนี้ได้เนาะถ้าสมมติว่ามีตารางโดยสารมาแบบนี้นักเรียนก็จะสามารถอ่านได้แน่นอนนะครับ นักเรียนลองคำนวณดูแล้วกันเนาะเราลองคำนวณดูว่า ในคำถามที่เขาถามมาเนี่ยเราจะตอบยังไงโดยการอ่านตารางนี้นะครับอย่าลืมนะตารางจะมีความสัมพันธ์ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเห็นไหมลูก เห็นไหมลูกมีความสัมพันธ์ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอย่างเช่น 9.30 เนี่ยเราดูซิด้านบนมันคือรถปรับอากาศชั้น1อันนี้มันคือกรุงเทพเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะมีความสัมพันธ์ทั้ง คอลัมน์แล้วก็ โลแล้วก็คอลัมน์นะครับแบบนี้นะครับ สำหรับภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะครับเนาะนักเรียนหยิบใบงานนี้ขึ้นมาเลยลูกเรื่องการอ่านตารางเวลานะครับหน่วยที่5เรื่อง การอ่านตารางเวลาก่อนอื่นอย่าลืมเขียนชื่อนะครับเขียนชื่อและนามสกุลอะไรต่างๆให้เรียบร้อยชั้นด้วยเลขที่ด้วยนะครับนี่แล้วก็มาเลยนะครับเขาบอกว่าจงตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากตารางนะครับตารางนี้เป็นตารางที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้เลยเนาะ เป็นตารางที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้เลยนักเรียนแล้วคำถามมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ดูซิเรามาดูคำถามกันก่อนนะครับคำถามนะครับ ดูซินั่งรถทัวร์ปรับอากาศชั้น1โอ้โหนะครับนี่นะครับรถทัวร์ปรับอากาศชั้น1อยู่ไหนเราก็ต้องไปดูตามตารางใช่ไหมลูก จากกรุงเทพไปเพชรบุรีดูซิจากกรุงเทพไปเพชรบุรีใช่ไหมครับใช้เวลาเดินทางเท่าใดใช้เวลาเดินทางเท่าใดหมายถึงว่านักเรียนเนี่ยนั่งรถเนี่ย กี่ชั่วโมงกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้เลยเนาะ ดูซิเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วนะครับเนาะดูซิจาก11ถึงเพชรบุรีเราก็เอา ปลายทางใช่ไหมครับวิธีการคิดเราก็เอา เวลาปลายทางลบด้วยเวลาเท่าไหร่ลูก ลบด้วยเวลาต้นทาง30ลบกันเหลือ0ลบ0เหลือ0 3ลบ0เหลือ0นะครับในกรณีที่ลบได้นะบางกรณีที่ลบไม่ได้เราก็จะมีเทคนิคนะครับเดี๋ยวเทคนิคเนี่ยเราค่อยมาเรียนตอนที่ โรงเรียนเปิดนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสอนนักเรียนเองเนาะ อันนี้ลบเหลือ2เหมือนกับเราคิดเมื่อกี้นะครับดังนั้นแสดงว่า นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพไปเพชรบุรีใช้เวลา2 ชั่วโมงใช่ไหมลูก2 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่อลูก เมื่อนักเรียนไปทำต่อข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4และข้อที่5เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะลูกระบายสีให้สวยงามเวลามาส่งคุณครูคุณครูจะได้ มีกำลังใจในการตรวจงานด้วยเนาะนักเรียนเนาะ ดูซินะครับนักเรียนคงพร้อมแล้วก็อยากจะทำแล้วนะครับวันนี้งานของคณิตศาสตร์ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปทำได้เลยนะครับ
เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ให้มัน วันแมทเรียนคณิตศาสตร์ให้มันมัน
เรียนคณิตศาสตร์มันๆนะครับ สู้สู้